สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามเปิดเกมส์นะครับนอกเหนือจากบทสรุปของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปดูบทสรุปสุดท้ายของฟุตบอลถ้วยรายการสุดท้ายของไทยแล้วก็ติดตามพร้อมกีฬาอื่นๆด้วยครับ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิงชนะเลิศที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมนีเพิ่งจบลงไปไม่นานครับปารีสแซงต์แชร์แมงจากฝรั่งเศสถล่มอินเตอร์มิลานจากอิตาลี ห้าต่อศูนย์ เดซิเร่ดูเอดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีเหมาคนเดียว สอง ประตูที่เหลือเป็นอัสราฟฮากิมีคาวิชาคาวาสเคเลียและเซนนี่มายูลูคนละประตู กลายเป็นสถิติชนะกันขาดลอยมากที่สุดในนัดชิงชนะเลิศศึกสโมสรยุโรปถ้วยใหญ่สุดครับ สำหรับปารีสแซงต์แชร์แมงคว้าแชมป์ยุโรปถ้วยใหญ่เป็นครั้งแรกของสโมสร และกวาดสามแชมป์ทั้งลีกเอิงฟุตบอลถ้วยฝรั่งเศสและแชมป์ยุโรป ขณะที่ลุยส์เอริเก้กุนซือชาวสเปนกลายเป็นกุนซือคนที่สองต่อจากเป๊ปกัวเดียโลาที่ทำสถิติพาทีมคว้าสามแชมป์ในฤดูกาลเดียวทำได้ถึงสองครั้งหลังจากเอริเก้เคยพาบาร์เซโลนาคว้าสามแชมป์หลักในปี สองพันสิบห้า ขณะที่ชาวปารีสได้ฉลองแชมป์ยุโรปถ้วยใหญ่สุดครั้งแรกของสโมสรครับหลังจากเคยเข้าชิงปี สองพันยี่สิบ แต่อกหักแพ้ก่อนมาสำเร็จในครั้งนี้ สำหรับปารีสแซงต์แชร์แมงนับเป็นทีมฝรั่งเศสทีมที่สองที่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรายการใหญ่ที่สุดของยุโรปต่อจากโอลิมปิกมาร์เซยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม
มีไปเกี่ยวกันนิด
ฟุตบอลรายการสุดท้ายของไทยในฤดูกาลนี้ครับฟุตบอลถ้วยรีโวคัพรอบชิงชนะเลิศที่
น่าจะเป็นฟาบินโญ่นะครับ
บี จี สเตเดียม เริ่มเกมได้แค่สองนาทีเป็นทางฝั่งลำพูนเหลือผู้เล่นสิบคนครับ
เรียบร้อยเลยครับโอ้โห
ฟาบินโยแนวรุกของลำพูนไปเล่นนอกเกมใส่ผู้เล่นบุรีรัมย์
แม่ใบแดงนาทีที่สองที่สามเลย
ผู้ตัดสินให้ใบแดงและออกจากสนาม
ดิ้นเลยผู้ตัดสินไม่ได้สนใจครับลูกนี้ให้เล่นต่อ
บุรีรัมย์ได้เปรียบผู้เล่นครับแต่ก็เจาะประตูไม่เข้า
โอ้แล้วปะทะกันในเก็บตัวจุดโทษ
เข้าสู่ครึ่งหลังบุรีรัมย์ก็ได้ครองบอล
นั่นโอ้โห
แต่ว่าเกมเนี่ยมันเดินต่อนะครับแล้วจังหวะนี้ครับที่
มากกว่าครับแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ จนกระทั่งช่วงทดเวลาบาดเจ็บวิทยามูลวงโดดเข้าไปชนดิออนคูสผู้เล่นบุรีรัมย์
หรือว่าเสร็จแล้วครับ อ้าวแม่ พิโซลี่
ผู้ตัดสินเช็ค วี เอ อาร์ แล้วก็ยืนยันเป็นจุดโทษครับ
ซัดตรงนี้เรียบร้อยครับโอ้ไปคนละทางครับโอ้บุรีรัมย์
นาทีที่เก้าสิบบวกสี่ และเป็นเกียร์มี่พิโซลี่ยิงจุดโทษไม่พลาดให้บุรีรัมย์ขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์
เปิดยาวบัวเคลียร์หลุดขึ้นมาแต่ว่า อ้าวปั๊มตรงนี้
ก่อนที่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่เก้าสิบบวกสิบสาม
บอลหลุดเท้าครับแล้วยิงลูกนี้
ดิออนคูสจะมายิงประตูปิดท้ายให้บุรีรัมย์เอาชนะลำพูนสอง
เข้าเป็นสองศูนย์เลยครับโอ้โหปิดกล่องครับ แม่เดี๋ยว
เพราะว่าผู้ตัดสิน
ต่อศูนย์ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์รีโว่คัพเป็นสมัยที่แปด
คิมอูซองนี่ก็เป่าจบเกมไปแล้ว
สร้างประวัติศาสตร์เป็นทีมแรกที่คว้าได้ถึงสี่แชมป์ในฤดูกาลเดียวครับ ส่วนข่าวดีวงการแบดมินตันไทยวิวกุลวุฒิวิทิสารนักแบดมินตันขวัญใจชาวไทยล่าสุดสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักแบดมินตันชายเดี่ยวไทยคนแรกที่ขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกอย่างไม่เป็นทางการ โดยเมื่อวานนี้กุลวุฒิแชมป์ไทยแลนด์โอเพ่นสองสัปดาห์ก่อน ลงแข่งขันสิงคโปร์โอเพ่นระดับโปรทัวร์เจ็ดร้อยห้าสิบรอบรองชนะเลิศเอาชนะหลินชุนยี่มือสิบเก้าของโลกจากไต้หวันสองเกมรวด วิวกุลวุฒิผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแข่งขันวันนี้และชัยชนะครั้งนี้ทำให้วิวกุลวุฒิทำคะแนนสะสมอันดับโลกแซงฉียู่ฉีขึ้นไปเป็นนักแบดมินตันชายเดี่ยวมือหนึ่งของโลกคนไทยคนแรกซึ่งจะประกาศอันดับโลกอย่างเป็นทางการในวันที่สามมิถุนายนนี้ครับ ส่วนการแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ ยี่สิบหก ที่เมืองกูมิประเทศเกาหลีใต้ ไฮไลท์เมื่อค่ำวานนี้เป็นการแข่งขันวิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรชาย ทีมลมกรดไทยแชมป์เก่า สอง ปีก่อน หมายหนึ่งคือณัฐวัฒน์เอี่ยมอุดม หมายสองธวัชชัยหิมเอียด หมายสามชยุทธคงประสิทธิ์ และหมายสุดท้ายวิวภูริพลบุญสอน ที่เพิ่งคว้ารองแชมป์เอเชียประเภท หนึ่งร้อย เมตร ปรากฏว่าทีมลมกรดไทยเข้าเส้นชัยเป็นอันดับสองครับ ด้วยเวลา สามสิบแปดจุดเจ็ดแปด วินาที คว้าเหรียญเงินไปครอง ส่วนเหรียญทองเป็นของเกาหลีใต้ทำเวลา สามสิบแปดจุดสี่เก้า วินาที และจีนได้อันดับสาม ขณะที่ทีมผลัดหญิงของไทยคว้าเหรียญทองแดง ส่วนเทศกาลการแข่งขันวิ่งวิบาก อันดับหนึ่งของโลก Amazing Spartan Race Thailand เปิดฉากสนามแรกในศึกหัวหิน Spartan Race Weekend and Hurricane Heat รายการ Honor Series แข่งขันกันที่โรงเรียนนายสิบทหารบก อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ไฮไลท์อยู่ที่ Super เท็น เค Elite ชาย ปรากฏว่ารอยเนล เดลาฟูเอนเต้ จอมแกร่งจากฟิลิปปินส์ เข้าเส้นชัยคนแรกครับ ทำเวลา ห้าสิบสองจุดห้าสี่ นาที ขณะที่นักกีฬาสปาร์ตันชาวไทยที่ทำเวลาดีที่สุดก็คือขจรศักดิ์ตะคำ ทำเวลา หนึ่งชั่วโมง ศูนย์จุดห้าหก วินาที ส่วนในประเภท Super เท็น เค Elite หญิง เป็นแซนดี้ เมนจี้ อาบาฮาน นักกีฬาจากฟิลิปปินส์คว้าแชมป์ไปครอง ขณะที่โสรยาสะเอียด เป็นนักกีฬาสปาร์ตันสาวไทยที่ทำเวลาดีที่สุด หนึ่งชั่วโมง สิบหก นาที สามสิบสอง วินาที จบอันดับสาม สำหรับการแข่งขัน Spartan Race Thailand ต้อนรับกองทัพนักกีฬาสปาร์ตันจากทั่วทุกมุมโลกครับ โดยสนามแรกที่โรงเรียนนายสิบทหารบก อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จะแข่งขันวันสุดท้ายในวันนี้ครับ ปิดท้ายพาไปชมสีสันมวยครูดามไฟครั้งที่ ยี่สิบเก้า ที่ยิมมวยครูดามสุขุมวิท สามสิบหก ซึ่งยิมมวยครูดามเป็นหนึ่งในไม่กี่ที่ที่เปิดให้มือสมัครเล่นได้ขึ้นเวที ประลองฝีมือกีฬาที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ที่เห็นอยู่นี้มวยสากลรุ่นซูเปอร์เฮฟวีเวทครับ ลุกยังลูกครึ่งไทยอังกฤษมุมแดง ดวลกับกฤตเมธเปาะทอง รุ่นนี้น้ำหนักตัวเกิน หนึ่งร้อย กิโลกรัมครับ ใครโดนมีมึนครับ เพราะว่าใหญ่ทั้งคู่ ปรากฏว่ายกที่สองลุกยังได้นับแปด ครบสามยก ลุกยังเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป ส่วนมวยเด็กก็มีครับ มวยไทยน้ำหนักตัว สามสิบหกถึงสี่สิบ กิโลกรัม อินทรเดชมุ่งเกี่ยวกลางมาจากโคราชครับ ดวลกับพิชิตชัยศิษย์สองพี่น้องในมุมแดง ทั้งสองคนขยันออกแข้งครับ ไม่มีเหนื่อยแววตานักสู้ทั้งคู่ ครบห้ายก พิชิตชัยศิษย์สองพี่น้องชนะคะแนน ย้ำชัยชนะในการเจอกันครั้งที่สอง คว้าเข็มขัดแชมป์มวยของครูดามไฟ สำหรับพิชิตชัยศิษย์สองพี่น้องเป็นชื่อมวยไทยครับ แต่ชื่อจริงก็คือเปลี่หยาน เด็กคนนี้เป็นชาวจีนจากมณฑลยูนนานครับ มากับคุณแม่ เมื่อลูกชอบคุณแม่ก็สนับสนุนครับ ทำให้คนจีนซึมซับซอฟต์พาวเวอร์ของไทยไปเต็มๆ
กลับไปต้องทำอะไรต่อ
กลับไปต้อง ต่อยมวยกลับไปต้องกินข้าวกินข้าวเสร็จแล้ว
ต้องต่อยมวยครับ
ต้องต่อยมวยครับ
ขยขยันฝึกครับ
ต้องขยันฝึกครับ
สู้ต่อไปครับ
สู้ต่อไปครับ
สำหรับครูดามไฟเปิดโอกาสให้นักมวยสมัครเล่นทั้งมวยไทยและมวยสากลเสียค่าสมัครมาประลองฝีมือให้ส่งคลิปการซ้อมและข้อมูลน้ำหนักตัวมาก่อนครับเพื่อหาคู่ชกเพื่อไม่ให้ได้เปรียบเสียเปรียบกันเกินไปโดยดามศรีจันทร์ผู้จัดบอกว่ากระแสดีมากครับทั้งชาวต่างชาติและคนจีนลงทุนเดินทางมาชกอยากได้ประสบการณ์จากซอฟต์พาวเวอร์ของไทย
คือมวยเด็กเนี่ยคือตลาดมวยไทยเนี่ยต้องการเยอะมากเรื่องของครูมวยเรื่องของเอ่อ ตอนนี้ครูมวยขาดครับเราต้องสร้างตั้งแต่รากฐานตั้งแต่รากหญ้านะครับเด็กๆเนี่ย เราต้องส่งเสริมให้เขาชกเรื่อยๆแล้วก็ผลักดันเขาเป็นมวยอาชีพพอเป็นมวยอาชีพหรือสมัครเล่นก็ได้อนาคตเข้าไปต่อยอดเป็นครูมวยซึ่งครูมวยผมเองก็ส่งไป ทั่วโลกไปหลายประเทศมาก
สำหรับมวยครูดามไฟจัดทุกๆสามเดือนครับมือสมัครเล่นใครอยากขึ้นชกแข่งขันศิลปะแม่ไม้มวยไทยหรือว่ามวยสากลก็ติดตามกันได้ครับในเพจครูดามยิม ก็เท่ากับว่าศึกสโมสรยุโรปปิดฉากไปหมดแล้วนะครับหลังจากนี้แต่ละสโมสรก็เตรียมแข่งขันนัดอุ่นเครื่องโดยเฉพาะศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะกลับมาเตะอีกทีก็คือเดือนสิงหาคมนั่นเลยนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาว่ากันต่อในเปิดเกมส์กับผมณัฐวัฒน์ อิงควิธานลาไปก่อนสวัสดีครับ